สถาบันอันร่มเย็นหล่อรวมเป็นใจเดียว
ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตใหม่ของมทสในปีนี้ทุกคนนะครับ ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ซึ่งแน่นอนว่ากว่าพวกเราจะมาถึงวันนี้เนี่ย เรามีความ พยายามทั้งการเรียนและการทำวิจัย กันมาอย่างหนักหน่วงจริงๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ชีวิตการทำงาน นอกมหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็คงต่างจากชีวิตในมหาวิทยาลัยพอสมควร เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนที่ออกไปทำงานเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้เรียนกันมานะครับ อย่างเต็มที่ แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่เนี่ย งานก็จะถูกแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่างไรก็ตามครับ มทสเราคง ไม่ได้มุ่งหวัง ผลิตบัณฑิตแค่ให้เป็นคนเก่งนะครับ เพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นที่พึ่งของสังคม ผมก็อยากฝากว่าขอให้บัณฑิตทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คงพูดได้แล้วว่าเป็นศิษย์เก่า มทส ต้องเป็นคนดี นะครับ ของสังคมด้วย เพราะฉะนั้นการทำงานก็อยากให้ ทุกคนนะครับ นึกถึงคุณธรรม จริยธรรม และก็วิชาชีพของตัวเอง อย่างไรก็ตามครับ เวลาพวกเราออกไปทำงานข้างนอกแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมหาลัย นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้นึกถึงมหาวิทยาลัยอาจารย์ทุกท่าน นะครับ เราก็พร้อมที่จะเป็น supporter ที่ดีให้กับศิษย์เก่ามทส อย่างเสมอนะครับ สุดท้ายนี้ ผมก็ขออวยพรให้ บัณฑิตทุกคน มีสุขภาพร่างกาย ที่ดี สุขภาพจิตใจที่ดี และมีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานนะครับ ขอบคุณครับ